เอาละครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลชาวไทยทุกท่านนะครับ โดยมีผมชัชวานสาระนะครับ รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในวันนี้นะครับ แล้วเอกนิตเก็บได้ครับ เอกนิตมาที่สุภชัย สารัตครับ รอสุภชัยหลุด หลุดแล้วครับ สุภชัยใจเด็ดหลุดมา หลุดมากระชากกระชากคนเดียว สุภชัยลูกยิงด้วยขวาเรียบร้อยเลยครับ ทีมชาติไทยออกนำทีมชาติอินโดนีเซีย หนึ่งศูนย์ ครับ ในนาทีที่ สี่สิบสี่ ครับ โดยสุภชัยใจเด็ดครับ ดูภาพช้าครับ สารัตอยู่เย็นครับ รอจนสุภชัยได้ช่องครับ แล้วแทงมาหลุดครับแล้วสุภชัยกระชากมาแล้วยิงด้วยขวาครับเต็มข้อครับกระทุ้งบอลเข้าไปครับโอ้โหจ่ายมาที่เอกนิตได้ครับ ด้านขวาจ่ายเข้ากรอบเขตโทษแล้วยิงโอ้โห เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับสุภชัยใจเด็ดอีกแล้วครับ วันนี้จะคมไปไหนครับเนี่ยเด็กคนนี้ครับโอ้โห ด้านขวาของทีมชาติไทยครับเอกนิตกับทริสตองโดครับ แล้วเอกนิตจ่ายเข้ากลางมาสุภชัยไม่ต้องจับเลยครับยิงเข้าไปครับ โอ้สุภโชคสารชาติอ่า ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับก็จบเกมไปครับสองประตูต่อศูนย์ครับเป็นอันว่าทีมชาติไทยทำได้ครับเก็บเพิ่มอีกสามคะแนนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆช้างศึกนะครับวันนี้ผมดีสอนเมืองยาอยู่กับคุณวาทิตตรีครุฑพันธ์นะครับ
กับเกมบุกไปเยือน ยู เอ อี นะครับ
ครับเสียบอลไหมอืมอับดุลรามานออกมาเมนาลีได้โอกาสหยอดเข้าไปในเขตโทษครับขึ้นจังหวะนี้โอ้โห
อื้อหือ จังหวะที่ได้ลุ้นประตูที่สุดเลยครับของเกมนี้ครับดูครับอับดุลรามานให้ออกมาทางขวาแล้วเปิดหยอดเข้ามาเม็ดคาริวโคโอ้โห
จาเบอร์เปิดเข้าเขตโทษขึ้นมงจังหวะนี้อุ้ยศิวรักษ์ครับหรือคานครับโอ้โหเกือบโดนแล้วครับ
โอ้โห
บุกไม่ขึ้นนะครับ โดยเฉพาะสิบห้าทีสุดท้าย เรียบร้อยครับโอ้โห
อ่าก็จบเกมครับเสมอไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับแบ่งกันไปทีมละแต้มครับ
สวัสดีแฟนๆช้างศึกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมอดิศรพึ่งยาและคุณวาทิตตรีครุฑพันธ์รับหน้าที่เหมือนเช่นเคยครับ
กับทัวร์นาเมนต์ Changsuek Road to Qatar สองพันยี่สิบสอง The Virtual Tournament
เราจะพบกับมาเลเซียครับพิธิวัฒน์ให้สวยมากครับเอาละครับสุภโชคไปธีรศิลป์ว่างอยู่สุภโชคเปิดธีรศิลป์เดียวแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้สุดยอดครับมาเลเซียกำลังเพลินเลยครับโดน
เรียบร้อยครับ โอ้โหเนี่ยฮะคือมาเลเซียขึ้นแล้วขึ้นหมดครับ ดูครับจังหวะตัดได้ แล้วสหรัฐแทงทะลุเลยครับโอ้โหแล้วมองไม่จับเลยครับปาดมาโอ้โหแล้วธีรศิลป์ซัดแบบเต็มข้อเลยครับ
เล่นสั้นออกมานะครับธนบูล ไม่โยนครับพิธิวัฒน์ตั้งป้อมไม่ยิงครับธนาทิพย์แม่นี่ครับธนบูลเติมขึ้นมาดูครับแม่แต่ว่าเต็มไปหมดเลยครับเสื้อสีเหลืองสามคนครับธนาทิพย์ยิงลูกนี้อุ้ยเกือบได้ครับ
อื้อ หือ
เอาละครับมีโอกาสแล้วเอกนิต เอกนิตจี้เข้ามา โดนบังอยู่วนกลับไป เอกนิตเอกนิตสั้นชนะทิพย์พลิกยิงทันทีครับลูกนี้โอ้สวยนี่นะครับมาเลเซียเมื่อสักครู่นี้เผลอไปบุกเข้าไป
โอ้โห โอ้โหแล้วชนาทิพย์ลูกนี้ เอกนิตวนไปมาแล้วสุดท้าย เนี่ยครับชนาทิพย์ดึงตัวเองออกมาแล้วจับโอ้โหสัมผัสแรกดีมาก
ยิง
โอ้โห
เอาเข้าไปเลยครับ
โอ้โหฟรีคิกลูกนี้
อุ้ยยุ่งแล้วครับสองหนึ่ง
ยิงดีมากครับแบรนดอนกันเอาแล้วครับ โอ้โหยิงฟรีคิกลูกนี้ ศิวรักษ์นี่สองศิวรักษ์ครับไม่ถึงครับ
มาเนลทอมเบียเก็บได้ครับ โอ้ยเรียบร้อยครับ
ทีมชาติไทยครับเอาชนะมาเลเซียได้
ทำได้ครับ
สองหนึ่งครับโอ้โห